โอ้โห น้ำบ่มีเลยอ่ะ
เมื่อวันที่ผ่านมานะคะ อิทธิพลจากพายุบัวลอย ส่งผลให้ฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำล้นสปิลเวย์ทำให้หลายอำเภอได้รับผลกระทบหนักนะคะ โดยเฉพาะอำเภอทองแสนขัน อำเภอน้ำปาด และอำเภอท่าปลา บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงจนถึงชั้น 2 ของบ้านเรือนเลยนะคะ ประชาชนจำนวนมากต้องเร่งอพยพขึ้นที่สูงค่ะ ความเสียหายเบื้องต้นนะคะ พบว่ามีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่า 2,500 หลังคาเรือน ประชาชนเดือดร้อนกว่า 8,000 คนนะคะ ถนนหลายสายถูกตัดขาด เสาไฟฟ้าล้ม 5 ต้น ขวางเส้นทางการสัญจรนะคะ หน่วยงานท้องถิ่นและทหารได้เร่งเข้าช่วยเหลือ และตั้งจุดอพยพชั่วคราวแล้วค่ะ